รถบริสแรงนะครับ เจอ
สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ GTA เซิร์ฟไทยครับ ชื่อเซิร์ฟว่า Relax City เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟ GTA แบบคลาสสิกแบบไม่มี mod เลยนะครับ ทั้ง พี ซี กับมือถือเข้าเล่นได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปกดรับ whitelist เลยนะ ก็คือมี เอ พี ไอ กับ ไอ พี อยู่ใต้คลิปนะครับ เอาไปใส่ในแอปเข้าเล่นได้เลยนะครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ ในเซิร์ฟนี้เราต้องมากดรับของขวัญเด็กใหม่ตรงนี้ก่อนนะครับ และตอนนี้ผมก็ลง mod ของตัวเองนะ ก็คือเซิร์ฟนี้ใช้ตัวเกมของใครก็ได้แบบไหนก็ได้นะครับ ทุกคนนะ มี ไอ พี เข้าเกมได้เลยนะครับ นี่ผมก็เอามาเล่นกับ mod ของผมนะ นี่เลยเป็นหมานะครับทุกคนนะ <laughs> โคตรเฟี้ยวฝั่งนี้นะครับก็มีร้านค้านะครับ มีขายหมดเลยนะ พวกอุปกรณ์ทำงานก็มีนะครับ และในเซิร์ฟนี้เฟี้ยวมากนะครับ ในตู้ เอ ที เอ็ม นะมันก็ฝากเงินได้ใช่ไหม และในเซิร์ฟนี้นะครับฝากเงินได้ดอกเบี้ยด้วยนะครับ จะให้ดอกเบี้ยทุกหนึ่ง payday หรือว่าหนึ่งชั่วโมงนั่นเองครับ ยิ่งฝากเยอะเงินยิ่งเพิ่มขึ้นเยอะด้วยนะครับเซิร์ฟนี้นี่ก็คือเอาเงินทั้งหมดนะมาใส่ธนาคารไว้ก็ได้นะครับทุกคนนะ และส่วนฝั่งนี้ครับก็เป็นจุดเสกรถนะครับทุกคนนะนี่มีจุดเก็บรถกับจุดเสกรถนะ จุดเสกรถก็จะเป็นจุดเขียวๆนะครับ แจกรถกระบะให้คนละหนึ่งคันนะครับทุกคนนะกด N Start รถนะครับแบบนี้เลยนะ นี่ก็ลองมาเล่นดูครับเซิร์ฟนี้เล่นแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับแบบคลาสสิกเลย และในเซิร์ฟนี้เขาก็มีกิจกรรมอีเวนต์ด้วยนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมแข่งรถนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับนี่ก็คือเข้าร่วมกิจกรรมก็มาเล่นกับเพื่อนแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ไม่รู้ทำไมนะรถผมมันยกล้อทุกคน <laughs> โคตรเฟี้ยวเลยทุกคนนี่เล่นกันแบบมันๆนะครับ แล้วถ้าใครชนะนะได้ที่หนึ่งนะครับ ก็ได้รับเงินรางวัลไปด้วยนะครับ ตอนที่เข้าเส้นชัยได้เนาะนี่เลยเฮ้ย รถมันเท่เลยวะเนี่ยอืมเราก็ใช้ตัวเกมของเรานะไปลง mod รถอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ในเซิร์ฟนี้เฟี้ยวนะ ก็เป็นเซิร์ฟแบบคลาสสิกเลยนะครับ นี่ก็ปรับแต่งตามใจชอบของเราได้เลยนะครับ ตอนออกกิจกรรมก็มาอยู่จุดที่เราเข้ากิจกรรมเลยนะครับนี่จะได้ไม่ต้องเดินไกลเนาะต่อไปมาดูงานดำกันบ้างแล้วกันนะครับ ในเซิร์ฟนี้นะครับ มีป้ายปูนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมยังด้วยทุกคนเอ๋ยนะ ก็คือพร้อมหรือยังที่จะโดนตำรวจล่านะครับ ก็คือหลังจากที่เราเก็บปูนไปนะครับหรือว่ามาขโมยปูนเนี่ยเราก็จะโดนตำรวจแห่มาเลยทีเดียวเชียวนะครับ มันก็จะแจ้งตำรวจนะ เราก็ต้องรีบเก็บนะ จนกว่าตำรวจจะมานะครับ ถ้าได้ยินเสียงหวอแล้วนะครับ หรือเสียงรถใครก็ตามนะ ขึ้นรถแล้วก็บึงออกไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ทุกคนนะแบบนี้เลยเนี่ยหากุญแจรถอยู่เมื่อกี้กว่าจะไขออกไปได้ นี่ครับทุกคนตำรวจอยู่ไหนไม่เห็นมีเลยเนี่ยโธ่เอานี่ไงมาแล้วอืมพูดถึงก็มาเลยนะครับเนี่ยโอ้ตำรวจนี่มันเยอะจริงๆอืมก็คือสถานีตำรวจครับมีทุกที่เลยนะครับแล้วก็ในเซิร์ฟนี้นะครับเขาเปิดรับหน่วยงานจำนวนมากนะครับหมอตำรวจหมอตำแยอะไรนะครับรับหมดเลยนะครับนี่ถ้าใครอยากเป็นหน่วยงานในเซิร์ฟนี้นะครับติดต่อได้ที่ Discord ใต้คลิปนะครับตอนนี้ขาดแคลนอยู่เลยนะครับนี่ถึงเวลาของคุณแล้วนะครับที่จะได้เป็นหน่วยงานสักเซิร์ฟหนึ่งนะครับนี่ก็ลองมาเล่นเซิร์ฟนี้ดูนะครับทุกคนนะนี่เลยอ่ะอันนี้โดนยิงยางนะครับทุกคนนะวัยรุ่นเซ็งเลยทีเดียวเชียวนะครับขับมานิดเดียวเอง <laughs> ในเซิร์ฟนี้มี craft ปืนยิงล้มด้วยนะครับนี่ถ้ายิงใส่คนนะแบบนี้เลยนะนี่มันก็จะเดินต่อไม่ได้มันก็จะล้มเลยนะครับทุกคนนะหลังจากที่เราโดนจับแล้วนะครับเราจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับนี่เราก็จะติดตัวตำรวจไปเลยนะครับนี่ตำรวจเอามาเราเอาเรามานะไม่ใช่เอาเรามาอะไรสักอย่างเมื่อกี้อืม เอาเรามาที่สอนอทุกคนมาดูกัน มากันดูอะไรเนี่ย <laughs> นี่ครับทุกคนเข้ามาในสอนอนะเขาก็จะพาเรามา ขึ้นเขียงนะครับนี่จุดดำเนินคดีครับทุกคนนะยัดเยียดข้อหาใส่เรานะครับแล้วก็จะส่งเราไปที่ซังเตแบบนี้นะครับทุกคนนะแล้วประเด็นก็คือเป็นคุกด้วยนะในเซิร์ฟนี้นะครับแบบนี้เลยออกไปไม่ได้ด้วยนะครับอย่างเฟี้ยวเลยเนาะ และส่วนใครที่อยากจะเปลี่ยน skin นะครับในเซิร์ฟนี้ดีเหมือนกันนะก็คือเขาเป็นเซิร์ฟไม่ได้ mod ใช่ไหมถ้าสมมติว่าเราลง mod มาแล้วก็อยากจะได้ skin ที่เราอยากจะใช้เนาะแล้วก็เลขที่เราใช้นะครับในเซิร์ฟนี้เขาปลดล็อกให้ทุกตัวเลยนะครับนี่ก็คือมีตั้งสิบเจ็ดหน้าเลยนะครับทุกคนนะเกือบทุกตัวละครในเกมนะครับมาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับนอกจากหน่วยงานนะหรือว่าจะเป็น skin ของแก๊งอื่นนะอืมแค่นั้นเลยนะครับที่ไม่มีในร้านเนาะนอกนั้นมีหมดครับทุกคนนะเกือบสองร้อยกว่าตัวเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่แล้วก็ จุดต่อไปครับทุกคนนี่หมามาเลี้ยงวัวกันบ้างแล้วกันนะครับก็คือในเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟแนวคลาสสิกนะ ก็จะมีงานทั่วไปให้เราเล่นหมดเลยนะครับทุกคนนะนี่เลยอืม นี่อันนี้ผมก็ไปลง mod มาหมาเลี้ยงวัวครับทุกคน <laughs> เฮ้ยหมาเลี้ยงวัวว่ะแบบนี้ก็ได้แล้วครับพี่เนี่ยไปเอาฟางมาแล้วก็เอามาให้วัวแค่นั้นเลยนะครับในเซิร์ฟนี้ถ้าเราเลี้ยงวัวนะครับเราก็จะได้ขี้วัวมานะครับเอาไปขายที่ตลาดอีกทีหนึ่งนะนี่เซิร์ฟนี้ อ่ะนี่ไงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนนะนี่ก็จะเป็นงานของเรานะครับแต่เราได้ครั้งละเป็นร้อยเลยนะครับผมเช็คใน Economy เนาะ และสำหรับใครที่เป็นสายบุญนะครับในเซิร์ฟนี้มีวัดให้เรามากราบสักการะด้วยนะครับเป็นสิริมงคลนะครับทุกคนนะ <laughs> ก็มาตรงนี้ได้นะครับและในเซิร์ฟนี้ถ้าเรามาไหว้พระนะครับสามารถไหว้ได้ ชั่วโมงละหนึ่งครั้งนะครับ หรือว่าหนึ่ง Payday ต่อหนึ่งครั้งนะในการว่ายนะครับ และถ้าเราว่ายหนึ่งครั้งเราก็จะได้มาหนึ่งแต้มนะครับ นี่ถ้าเราเก็บครบ สี่สิบ แต้มนะครับ ได้สนับมือถาวรไปเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราว่ายครบ หกสิบ ครั้งนะครับ ก็ได้รถแบบถาวรไปด้วยนะครับ เป็นรถยนต์เลยนะครับ รถเชสเตอร์นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เมื่อกี้นะ อืม แล้วก็มาว่ายได้นะครับ นี่ก็เก็บสักวันละสิบแต้มน่าจะได้นะ ถ้าใครเล่นทั้งวันนะครับ นี่ก็เล่นสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้นะครับ รถฟรีเลยทีเดียวเชียวนะครับทุกคนเอ๋ย นี่ก็เก็บเรื่อยแหละ เดี๋ยวก็ได้เอง แล้วก็ในเซิร์ฟนี้ก็งานเยอะนะครับ ตอนนี้เรามาเก็บหอยแดงนะครับ นี่มีหอยแดงข้างทะเลด้วยนะครับ นี่อยู่ริมหาดแบบชิวๆนะครับ วิวมันช่างสวยสันเหลือเกินนะ <laughs> สวยสันคืออะไรวะ สันสวยสวยสันนี่สวยสุดจัดนี่เลยครับทุกคนนะ นี่มาวิ่งเล่นนะครับ <laughs> ชีวิตมันดีอย่างนี้นี่เองนะครับ นี่เก็บหอย อืม เอาไปขายที่บ้านนะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะขายของนะครับ ก็อยู่จุดตรงนี้เลยนะครับ อยู่ที่เมือง น่าจะเมืองสามนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อืม จุดขายเนี่ย หรือเมืองสองมาทุกคนลองเปิดแมปดูนะ ทับ จี พี เอส นะครับทุกคนนะ อืม ก็คือไปยังจุดต่างๆในเซิร์ฟนะครับ ก็มีขายหลายอย่างนะนี่เลย ผมก็เอาขี้วัวมาขายนะครับทุกคนนะ นี่ได้ก้อนละหกสิบสี่บาทเลยนะครับทุกคนนะ ไม่ธรรมดา อืม แล้วก็ไข่มุกนะเมื่อกี้นะครับ เกมหอยเนี่ย ก็คือไปเก็บไข่มุกในหอยเนาะ นี่ก็ได้มาอันละร้อยสามบาทเลยนะครับทุกคนนะ ราคาดีนะ แล้วก็ยังมีงานอีกมากมายนะครับ ที่ยังไม่ได้ไปรีวิวนะครับ งานมันเยอะจริงๆเซิร์ฟนี้ นี่ก็เป็นเซิร์ฟ roleplay ที่ดีเนาะ และถ้าเราจะเปิดดู Economy นะครับ ราคาตลาดนะครับ พิมพ์ทับ อี ซี โอ นะครับ Eco นะ ประมาณนั้นนี่ เราก็สามารถดูได้นะครับ มันก็จะมีงานเงินน้อยเงินเยอะเนาะ แบ่งกันไปนะครับ ส่วนงานนี้ครับก็เป็นงานตัดไม้นะครับทุกคนนะ นี่ก็มาตัดได้ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าหมาตัดไม้จะเป็นยังไงนะครับทุกคนนะ <laughs> ขั้นแรกนะ เราต้องมีเลื่อยตัดไม้ก่อนนะครับ นี่ก็พันเดียวเท่านั้นนะครับ เราได้เลื่อยมาแล้วมาดูกันนะว่ามันจะตัดยังไงวะเนี่ย <laughs> หาวิ่งมาด้านหลังนะครับทุกคนนะ ตัดได้ทุกต้นเลย อืม นี่ครับ มาดูซิ นี่ มันเอามือที่ไหนจับทุกคนดูดิ แล้วก็แป๊บเดียวด้วยนะครับ นี่ ฟันฉับฉาบสองสามทีได้แล้วนะครับ นี่หลังจากได้มาแล้วนะครับ แล้วก็เอามันมา ตรงนี้ครับ เพื่อทำการแล่ไม้ครับ แปรรูปมันเองเนาะ ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆ เอาไปขายได้ดีนั่นเองครับทุกคนนะ นี่ เสร็จแล้วทุกคนงานตัดไม้เนี่ยโคตรง่ายเลยนะครับ นี่เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ สำหรับใครที่อยากจะมีตังค์เยอะๆเนาะ นี่ส่วนจุดต่อไปครับก็จะเป็นเหมืองแร่นี่ครับทุกคนนะ ไปดูซิข้างในนะครับ มีมินิเกมให้เล่นด้วยนะครับ กดผิดชีวิตเปลี่ยนด้วยนะครับ ทุกคนในเซิร์ฟนี้โคตรเฟี้ยว อ่ะพอเราเข้ามาในถ้ำแล้วนะครับ มันจะลึกหน่อยนะอืมมันก็จะมีหินอยู่เต็มไปหมดนะครับ ทุกคนนะนี่หินเพียบเลยทีเดียวเชียวนะครับ ไม่ต้องกลัวแย่งกันเนาะอืม และในเซิร์ฟนี้ถ้าเราจะเก็บหินนะครับ เราต้องทุกคนนี่เราต้องกดเลขตามที่มันบอกด้วยนะครับนี่ต้องกดให้ถูกด้วยนะ ถ้าใครกดผิดนะครับ เราจะเด้งออกจากเซิร์ฟเลยนะครับ <laughs> นี่โคตรโหด <laughs> เราต้องมีสติในการฟาร์มด้วยครับสำหรับงานเหมืองในเซิร์ฟนี้นะ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเชียว <laughs> กดผิดชีวิตเปลี่ยนอย่างที่บอกไปนะก็คือหลุดออกจากเซิร์ฟเลยนะทุกคนเอ้ยโหดมาก อืม แล้วก็ ไปกันต่อทุกคน ต่อไปจะเป็นการตกปลาแบบ auto นะครับ มาดูกันนะ ก่อนจะตกปลาแล้วต้องมีเหยื่อแล้วก็เบ็ดตกปลาด้วยนะครับทุกคนนะ ทั้งสองอย่างเลยเนาะอืมอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าถ้าเราจะตกปลาต้องทำอย่างไงนะครับ ในเซิร์ฟนี้อ่ะเราซื้อเบ็ดกับเหยื่อมาแล้วนะอืมวิ่งมาครับโอ้โหชีวิตดีดีโดดหยองหยองนะครับ <laughs> โดดหยองหยองแบบนี้เลยนี่มากด N ตรงนี้นะ ตกได้เลยทุกคน แต่ว่าในเซิร์ฟนี้มันจะเป็นแบบ auto นะครับ เราต้องกดชกหนึ่งทีนะครับ หรือว่ากดคลิกหนึ่งทีเนาะ นี่กดชกหนึ่งทีมันก็จะทำการเปิด auto ในการตกปลาให้เรานะครับ ทุกคนนะ ถ้าหยุดก็กดชกอีกทีหนึ่งนะ และงานดำในเซิร์ฟนี้ก็มีหลายงานนะครับ งานต่อไปก็เป็นงานจกสายไฟครับทุกคนมาจกกันนะอืมสายจกครับต้องเล่นเซิร์ฟนี้ <laughs> อ่ะ นี่ครับทุกคนนี่ถ้าได้สายไฟมาแล้วตำรวจก็จะบึ่งมาเลยนะครับ แต่เวลาสังเกตดูป่ะมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ทุกคนนะประมาณสักแค่สี่นาทีเท่านั้นนะครับ แต่เซิร์ฟนี้ตำรวจมาไวนะครับนี่เข้าเวรตลอดนะในเซิร์ฟนี้ ถ้าใครอยากเป็นตำรวจบ้างไล่จับผู้ร้ายนะครับ ก็ลองเล่นดูนะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าตำรวจจะมานานแค่ไหนเนี่ยนี่เลยผมได้รถแล้วแหมคิวจริงๆเนี่ยอืมนี่ขึ้นรถแล้ว หากุญแจเปิดนานอีกแล้วเนี่ยอืมครับหนีแล้วครับอยู่ทำไมล่ะนี่ไงตำรวจขับสวนมาเมื่อกี้ <laughs> เขาเข้าเราออกครับจังหวะนี้ไปโอ้โหรออะไรล่ะเมื่อกี้ผ่านสวนยางด้วยอืมขับมาเรื่อยๆครับทุกคนนะนี่ก็ลองมาเล่นกันดูนะครับนี่ครับหนีตำรวจไม่ต้องนานนะบางเซิร์ฟนี่โคตรนานนะในเซิร์ฟนี้แค่สี่นาทีเท่านั้นนะครับถ้าเรารอดได้ เราก็จะไม่มีคดีนั่นเองครับทุกคนนะอืม นี่ก็ถือว่าเล่นง่ายนะผมว่าอืมนี่ไงอ่ะโดนจับเรียบร้อยครับรถพัง <laughs> อ่ะ ไปกันต่อครับอันนี้เป็นอู่ช่างนะครับทุกคนนะแต่ในเซิร์ฟนี้ซ่อมเองได้เลยนะครับไม่ต้องรอช่างเนาะง่ายๆเลยนะมีทั้งกล่องซ่อมนะครับอืมไปซื้อเอาก็ได้นะครับหรือว่าจะมาซ่อมเองตรงนี้ก็ได้นะครับนี่มาที่อู่รถนะพิมพ์ทับ repair นะครับทุกคนนะมันก็จะซ่อมให้เราอัตโนมัติเลยนะอืมกด enter นะก็จะมีเปลี่ยนสีซ่อมรถนี่เปลี่ยนกล่องอะไรต่างๆนะครับทำเองหมดเลยครับเซิร์ฟนี้ไม่ต้องรอช่างอืมนี่ไงผมก็จะลองเปลี่ยนสีรถดูนะครับแค่พันเดียวเท่านั้นนะอืม นี่ครับ ลองเปลี่ยนแต่ว่าสีนี้อาจจะต้องไปหาในเน็ตเนาะผมก็กดพิมพ์มั่วๆเอานะครับ นี่ก็ลุ้นเอานะ <laughs> แต่ต้องเสียพันหนึ่งนะในการเปลี่ยนทีหนึ่งนะครับขับจนเบื่อค่อยมาเปลี่ยนก็ได้เนาะส่วน ตรงนี้ครับเป็นเต็นท์ขายรถนะครับ ใช่แล้วทุกคนมันอยู่เมืองสามเนาะอืม นี่ถ้าใครลง mod นะครับ มันจะไม่เห็นรูปนะ เราต้องปิด mod แล้วก็กดซื้อใหม่แบบนี้นะครับ ทุกคนนะ นี่ก็คือข้อเสียของ mod นะมองไม่เห็นภาพนะครับ ทุกคนนะเป็นไรไม่รู้เหมือนกันนะในเซิร์ฟนี้มีเครื่องบินขายด้วยนะครับ ทุกคนนะไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเชียวนะครับ แต่ราคาจะโหดหน่อยนะ อาจจะต้องไปดูกับแอดมินนะผมว่านะครับ เพราะว่าราคามันโหดเนาะส่วนรถก็มีมาครบทุกคันนะครับ ถ้าใครเอาไปลง mod ก็ดูรถก็ได้นะครับ ส่วนเลเบลในเซิร์ฟนี้ครับทุกคนนี่เลย <laughs> เลเบลแบบแอบๆนะครับเซิร์ฟนี้นี่แบบแหวกแนวกว่าเพื่อนนะครับ มาหาลุงคนนี้ครับ เพื่อให้ลุงคนนี้ทำอาวุธให้นะครับ หาแร่มานะลุงคนนี้เป็นคนเอ่อเอา ของของเราไปทำให้นะครับ แล้วก็จะมีปืนยิงลมด้วยนะครับ นี่ครับได้นะกับลุงคนเดียวเลยครับ นี่ไม่ต้องทำใหญ่โตนะครับเซิร์ฟนี้แอบๆเอานะครับ ในการ craft เนี่ย และส่วนใครที่อยากจะลองเล่นเซิร์ฟนี้ดูนะครับ เข้ามาเล่นดูได้นะครับ ทุกคนนะ นี่มีกิจกรรมเยอะนะเซิร์ฟนี้นะ แล้วก็เป็นเซิร์ฟแบบ roleplay แบบคลาสสิกด้วยนะครับ ถ้าใครชอบแนวนี้ก็ลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับ โอเคครับ ก็ฝากเข้ามาเล่นด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม